สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงป้า ทุกๆคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันบอกว่าจบแล้ว นี่จบแล้วเหรอ ยังออกมาเฟี้ยวอยู่เลย เข้าไปให้สติกเกอร์ยังออกมาเฟี้ยวอยู่เลย นี่เหรอจบแล้วเนี่ย ถามจริงเหอะ นี่ไม่ได้ไปอยากไปซ้ำเติมหรือว่าไปเหยียบคอพวกเธอเลยนะ แต่พวกเธอมันเกินไป ยังไม่รู้ สึกผิดชอบชั่วดี ทั้งที่ คุณนายสวนผักเนี่ย เขาออกมาพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ยังบอกว่าเราแปลความหมายผิด นี่ไงคะ FC แล้วจะให้จบได้ยังไงล่ะ คือเราอ่ะจบได้ แต่ต้องรู้สึกผิดสิ ออกมาทำคลิปสวยๆขอโทษ และทุกอย่างมันจะปกติ ให้แค่มึงรู้จักสำนึกผิดแค่นั้นเอง สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองพูด ในสิ่งที่ตัวเองอ่ะเอาคลิปของป้าเนี่ยขึ้นมาทำ ก็แค่นั้นเอง สำนึกผิดเป็นหรือเปล่า ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนด้วยซ้ำ ตัวเองผิดตัวเองก็ต้องยอมรับผิดสิ ไม่ใช่มาเด้งเบิดเด้งเบิดโอ้ยใหญ่เยอะใช่เยอะ นี่มันตอแหล เข้าใจไหม ใครเขาจะสงสารเขายิ่งกระทืบซ้ำ กูบอกไว้ก่อน แทนที่ทุกคนเนี่ยเขาจะรักและสงสาร มันไม่จำเป็นหรอกทางลงมันมีง่ายมากเลย เข้าใจไหม ทางลงของพวกเธอน่ะมันมีง่าย ก็แค่ออกมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำ ทำไมคำว่าขอโทษเนี่ยมันจะตายหรือไง ไม่ใช่ไปขอโทษในไลฟ์สดแล้วก็ด่าต่อด่าต่อ อันนั้นเขาเรียกว่าไม่มีมารยาทในการขอโทษ เพราะทุกคนเขาไม่ได้เห็นว่าเธอขอโทษ นะ กูอยากให้มึงเนี่ยรู้สึกผิดกับป้าบ้าง จะแค่นั้นเอง เพราะ FC เขารับไม่ได้ ในการที่จะลงอ่ะมันง่ายมากเลยนะ ออกมาขอโทษ ออกมาแสดงความจริงใจให้เขาเห็น เหมือนกูไปขอโทษท่านเลวัตเนี่ย กูแสดงความจริงใจเปิดหน้านั่งขอโทษ กราบด้วยซ้ำ ในสิ่งที่กูออกมาขอโทษท่าน นี่คือคำว่าขอโทษไม่ได้เปรียบเปยท่านนะคะ แต่นี่คือคำขอโทษที่กูทำความผิด แค่นั้นเอง ไม่คิดว่าจะเอาท่านมาแอบอ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อยากจะเปรียบเทียบในการที่ขอโทษให้ฟังว่า ในการที่ขอโทษเนี่ย เราควรทำยังไง แล้วบางคนก็บอกว่า เอ้ย ป้าแตนละเป็นแม่มึงเหรอ เป็นพ่อมึงเหรอ ลุงพลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แม่ใช่พ่อกูหรอก นะ กูหากินกับเขา กูก็ต้องเอาขึ้นหิ้งไว้ไง เพราะกูรู้จักสำนึกไงว่า ในการที่ไปเอาเงินแต่ละเดือนละเดือนอ่ะ กูไม่ได้เปิดสร้างรายได้หรอก แต่กูอ่ะมีความคิดแบบนั้นไงว่า ในการที่เรามีเพื่อนคุยหรือว่ารู้จักกับเพื่อนในโซเชียลเนี่ย ถึงจะเป็นโซเชียลที่มีทั้งคมมีทั้งดาบมีทั้งมีดเยอะแยะไปหมด อยู่ที่เจตนาในการเรา ดูคนว่าคนในนั้นมันจริงใจแค่ไหนแต่มันก็มีเพื่อนทำให้เราคลายเหงาไปได้ก็แค่นั้นเองเราไม่ได้สร้างรายได้แต่ต่อไปภายภาคหน้าเราสร้างไงเราก็ต้องเอาเขามาขึ้นหิ้งสิไม่แปลกตรงไหนเลย ถูกไหมล่ะ แต่เราต้องรู้จักสำนึกไงไม่ใช่ออกมาโอ้ยต่อว่าต่อด่ามึงไม่รู้จักจบก็มึงอะไม่จบมึงยังไม่สรุปเลยในการที่มึงจะจบในการที่มึงจะสรุปให้ฟังสิว่าโอเคนะขอโทษนะป้าสิ่งที่หนูเอาคลิปมาเปิดเนี่ย หนูผิด เพราะว่า FC เขาไม่ชอบ ถ้ามึงบอกว่ามึงรัก FC มึงก็ต้องทำตาม FC ที่เขาพูดสิ FC ไม่ได้ไปสั่งมึง เข้าใจไหม บอกว่าโอ้ยรักมากเลยองค์ปู่ปาริจิตเราต้องออกมาปกป้องเราเป็นลูกหลานขององค์ปู่ปาริจิตมึงยังให้อียานยันแตดเนี่ยมาเหยียบเลยนี่เหรอในการที่ปกป้องอ่ะกูถามจริงอ่ะคือพูดอะไรมาแบบคือแบบมัน ปากกับใจไม่ตรงกันนะ FC คนเราถ้าปากกับใจตรงกันมันทำให้พวกเราเห็นได้ชัดเจนอ่ะจริงไหมไม่ใช่พวกกูตอแหลกันหรอกอย่างมึงมาว่าเหยียบกูลุมกูกระทืบกูมันไม่ใช่ ไม่มีใครลุมกระทืบใครหรอกแต่กูก็แค่อยากให้มึงสำนึกผิดบ้างอ่ะ ออกมาขอโทษป้าออกมาทำคลิปสวยๆไม่มีอ่ะไม่ทำอ่ะกูไม่ผิดอ่ะกูจะขอโทษอะไรกูขอโทษไปแล้วแล้วมีหมาเห็นสักตัวไหมล่ะ ไม่มีหมาเห็นสักตัวเลยมึงออกมาขอโทษอ่ะ คำว่าขอโทษจากใจมึงควรทำยังไง นะจบก็สูงไม่ใช่หรอปริญญาตั้ง3ใบเนี่ยควรที่จะรู้ในการที่ขอโทษจะต้องขอโทษแบบไหนก็แค่นั้นเองรู้สึกผิดบ้างไม่มีอ่ะ พวกมึงซ้ำเติมกูขนาดเราก็เข้าใจนะพวกเราเงียบกันไปแล้วนะนู่นเข้าไปส่งสติกเกอร์ให้เขาเสร็จแล้วมาเด้งมับเด้งมับเด้งมับถุย นี่ยังไม่สำนึกไงเย้ยหยันเย้ยหยัน FC เย้ยหยันยูทูบเบอร์ทุกคนมันเกินไปไง นี่เหรอควรที่จะให้อภัยคนประเภทนี้ แต่ก็ถ้าเกิดว่าทำดีโอเคมีความจริงใจ FC พอตอเนี่ยเขาเป็นคนที่อภัยแต่เขาไม่ยุ่งแค่นั้นเอง นะในการที่แสดงแบบนี้มันพฤติกรรม เขาเรียกว่าพฤติกรรมเลวอะนะ ก็ไม่ให้อภัยอะใครจะให้อภัยก็ให้ไง ให้อภัยไงถ้าเกิดเอาออกมาขอโทษป้าด้วย จริตจะก้านดีๆอ่ะออกมาขอโทษด้วยว่าตัวเองรู้สึกสำนึกผิดโอเค แต่กูไม่ยุ่งด้วยแค่นั้นต่างคนก็ต่างอยู่จบ แต่มึงทำไม่เป็นไง หาว่าพวกกูไม่รู้จักจบยังออกมาต่อต้านเขาอีกเขาก็เล่นไม่เลิกสิคะถ้ายังเป็นสันดานแบบนี้ มีใครบ้างอะมึงลองออกมาขอโทษสิ ขอโทษจากหัวใจของมึงอะขอโทษในความรู้สึกจริงๆของมึงอะ ไม่ใช่มีใครบังคับให้มึงขอโทษมึงไม่ทำมันก็แล้วแต่มึงมึงก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปไงความสุขก็หาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เข้าใจปะอันนี้คือเตือนแล้วก็พูดด้วยความหวังดี ในการที่จะลบล้างความผิดของตัวเองเนี่ยควรจะทำยังไงก็แค่นั้นเอง ถ้ามึงอยากจะอยู่ในโซเชียลถ้าไม่อยากอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปกูถามว่ามันมีความสุขมันไม่มีหรอกเพราะมันมีแต่คนต่อต้านมึง นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ป้าเขาออกมาพูดว่าอะไร อยากให้รักกันสามัคคีกันมึงทำไหมล่ะไม่เป็นไรกูจะด่าไอ้หน้ากระหลอยตอดกูจะด่าไอ้หน้ากระหลอยหมอยกูจะด่าไอ้ไหลกูจะด่ามันอย่างนี้ด่ามันอย่างนี้แต่คือไม่เคยคิดถึงหัวใจของป้าที่ออกมาพูด ป้าออกมาพูดออกมาเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามึงไปอยู่เหมือนไอ้ปลากรอบดิ มึงก็ด่าไปสิปลากรอบมันเปิดตัวแล้วนี่มันไม่อยู่นี่ มันไปแล้ว มันอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่มึงบอกว่ามึงไม่ไปไหนมึงจะอยู่ตรงนี้แต่มึงก็จะควรจะทำอย่างที่ป้าพูดไง ป้าเขาไม่ได้บังคับหรอกแต่มึงสมควรจะทำไหมมึงยิ่งทำให้ FC เกลียดมึงกูจะบอกให้และยูทูบเบอร์ทุกคนเกลียดมึงกูพูดได้แค่นี้แหละ จะยังไงก็ตาม ถ้ามึงรู้จักสำนึกผิดอ่ะกูบอกตรงเลยนะ ทุกคนอาจจะให้ ยกโทษให้ก็ได้ แต่มึงไม่ทำไง ถ้ามึงไม่ทำ ก็เป็นไปอย่างเงี้ย ใครมาขอร้องเขาไม่ได้สนใจหรอกใครจะมาบอกว่าดีกันนะไม่ดีในเมื่อมึงไม่สำนึกผิดพวกกูก็อยู่อย่างเงี้ยกูไม่สน เข้าใจปะ